สวัสดีค่ะ ปั้นดอกทานตะวันไหมคะ เดี๋ยวสอนปั้นดอกทานตะวันนะคะ นี่ ดอกทานตะวันตัวนี้นะคะ ปั้นจากดิน อี เอส ซี นะคะ ดินที่แห้งแล้วนิ่มนะคะ นิ่มนุ่มเหมือนธรรมชาติมากนะคะ ดูสิคะ ปั้นได้บางมาก ลมนี่โอเปิดพัดลมนะคะ เปิดพัดลมเป่าเห็นไหม นี่นะคะ ค่าสมัครเรียนเพียงห้าร้อยบาทค่ะ เรียนตลอดชีพนะคะ ไม่จำกัดเวลาเรียน ไม่กำหนดเวลาสอนนะคะ คือจัด ตั้งกลุ่มใน Facebook นะคะ ไว้ให้คุณได้ศึกษาได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งนั่งรถเมล์ขึ้นรถลงเรือ นั่งเครื่องบินหรือที่ไหนก็ได้ขอเพียงมีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราปั้นจากดินตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องผสมดินนอกนะคะ ปั้นจากดินไทยล้วนๆด้วยสูตรของทางร้านนะคะ แล้วทางร้านก็มีสอนนะคะ สอนผสมดินนะคะ สอนผสมดินตัวนี้ค่ะ อี เอส ซี นะคะ เพื่อใช้ในงานปั้นที่มีคุณภาพและต้องการความนุ่มเวลาแห้งแล้วนะคะ แล้วสอน หลายอย่างนะคะ เนี่ย ไซส์เล็กเราก็มีนะคะ นี่คือไซส์ใหญ่ ไซส์จิ๋ว เอ้ย ไซส์เล็ก แล้วจะมีจิ๋วกว่านี้อีกนะคะ งานปั้นดอกทานตะวันนะคะ ถ้าสนใจสมัครเรียนทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง หนึ่ง ยายโอ๋ร้อยรักงานฝีมือ ชื่อเฟซนะคะ เพจก็ร้อยรักงานฝีมือค่ะ ติดตามรับชมผลงานได้นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่แจ้ง พร้อม ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ยายโอ๋พร้อมให้บริการค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ